อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ปารีสแซงต์แชร์แมงบรรลุข้อตกลงกับลิลได้แล้วในการคว้าตัวเรนาโต ซานเชส กองกลางทีมชาติโปรตุเกส เว็บไซต์โกรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังนับถอยหลังกับการเซ็นสัญญากับเรนาโต ซานเชส หลังจากบรรลุข้อตกลงกับลิล ทีมร่วมลีกเอิงฝรั่งเศสได้เป็นที่เรียบร้อย รายละเอียดของข้อตกลง PSG จะจ่ายค่าตัวของเรนาโตที่เหลือสัญญากับลิลปีสุดท้ายที่ตัวเลข สิบห้า ล้านยูโร หลังจากข้อเสนอก่อนหน้านี้เป็นข้อเสนอยืมตัวบวกเงื่อนไขซื้อขาดและถูกปฏิเสธไปแล้ว ขณะที่สัญญาส่วนตัวระหว่าง PSG กับเรนาโตไม่ใช่ปัญหา เพราะสามารถตกลงกันได้ก่อนหน้านี้ หากการเซ็นสัญญาเสร็จสิ้นเรียบร้อย กองกลางทีมชาติโปรตุเกสจะกลายเป็นการเสริมทัพรายที่สี่ของแชมป์ลีกเอิง ต่อจากวิตินยา นอร์ดี้มูเกเล่ และอูโกเอกิติเก้ สำหรับเรนาโตย้ายมาร่วมทัพเรลเมื่อสามปีก่อนด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโร เป็นค่าตัวสถิติแพงที่สุดของสโมสร โอลิมปิกมาร์เซย์กลายเป็นทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าตัวแวร์ตูสจากโรม่า ขณะที่การเจรจากำลังดำเนินไปด้วยดี ฟุตเมกาโตรายงานว่าโอลิมปิกมาร์เซย์กำลังดำเนินการเจรจากับโรม่าเรื่องการคว้าตัวแวร์ตูสในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เบื้องต้นเป็นสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม พร้อมเงื่อนไขซื้อขาดหลังจากนั้น แวร์ตูสไม่เป็นที่ชื่นชอบของโชเซ่ มูรินโญ่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาสโมสรก็ได้แจ้งนักเตะให้มองหาต้นสังกัดใหม่ได้เลย นอกจากมาร์เซย์แล้วก็มีเอซีมิลานและยูเวนตุสที่ให้ความสนใจเช่นกัน มิลานต้องการคว้าตัวเรนาโต ซานเชสของเรือเป็นอันดับแรก แต่ก็มองแวร์ตุสเผื่อเป็นตัวเลือกรอง ขณะที่ยูเว่เริ่มพิจารณากองกลางชาวฝรั่งเศสมาแก้ขัด หลังจากพบปัญหาการบาดเจ็บของป็อกบาตั้งแต่ฤดูกาลใหม่ยังไม่เริ่มต้น แวร์ตุสมีสัญญากับโรม่าจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องการย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนามสม่ำเสมอและกลับมาเค้นฟอร์มเก่งให้ได้ เพื่อโอกาสติดทีมชาติฝรั่งเศสไปลุยศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ช่วงปลายปีนี้ โมนาโกอยู่ในสถานการณ์เหนือฟูแล่มในการเซ็นสัญญาคว้าตัวมาลองซากองหลังเชลซีมาร่วมทีม ทีมของมาโกดาซิลวาที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับมายังพรีเมียร์ลีกกระตือรือร้นที่จะคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสมาเสริมความแข็งแกร่งให้หลังบ้านพวกเขา แต่สโมสรลีกเอิงอย่างโมนาโกกำลังพยายามอย่างหนักที่สุดในการเซ็นสัญญากับซา หลังเพิ่งขายสตาฮินยาฟาฟโลวิชกองหลังไปให้กับซอบัว หลังจากย้ายจากนีซมายังเชลซีแบบไร้ค่าตัวในเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบ ซาใช้เวลาหนึ่งซีซั่นกับปอร์โต้แบบยืมตัว ซึ่งได้ลงเล่น สิบเก้า นัดรวมทุกรายการ รวมถึงอีก สาม นัดในแชมเปี้ยนส์ลีก ฤดูกาลที่แล้ว เขามักจะเป็นตัวเลือกสำรองของสิงห์บลู โดยลงสนามไป ยี่สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการ แต่ด้วยการกลับมาของลีวายโควิลที่เพิ่งเสร็จสิ้นจากการยืมตัวจากฮัดเดอร์ฟิลด์ ซาก็เจอสถานการณ์ที่ยากลำบากไปอีก และทีมของโทมัส ทูเคิลก็ยินดีจะขายเขาหากได้ข้อตกลงที่เหมาะสม เป็นที่เข้าใจว่าโมนาโกกำลังเปิดการเจรจากับสโมสรลอนดอน โดยพวกเขาถูกมองว่าเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของผู้เล่น มากกว่าที่จะย้ายไปยังถิ่นคาเวนคอตเทจ โมนาโกเปิดบ้านเสมอ พี เอส วี ไอโฮเฟนไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบ สาม นัดแรก ก่อนจะไปตัดสินนัดที่สองที่ฮอลแลนด์ในสัปดาห์หน้า เกมที่สตาร์ทลุยเดอร์ โมนาโกจัดการส่งทาคุมิมินามิโนะที่เพิ่งซื้อมาจากลิเวอร์พูลลงตัวจริง ขณะที่กองหน้าเป็นวิสซามเบนเยดแดกับเควินโฟลัน ด้าน พี เอส วี ไอโฮเฟนที่มีรุดฟานิสลอยคุมทัพในซีซั่นนี้มีลุคเดยองนำทัพ นาทีที่ สิบแปด มินามิโนะเกือบใส่สกอร์ให้โมนาโก เมื่อยิงด้วยขวาจากหน้ากรอบเขตโทษแต่ก็หลุดกรอบออกไป แล้วก็เป็นไฮโฮเฟนที่ไม่ได้ประตูนำ หนึ่งศูนย์ ลุคเดยองจ่ายให้กับโจอี้เพียมัน ยิงด้วยซ้ายนอกกรอบ ผ่านมืออเล็กซานเดอร์นูเบิลตุงตะข่าย ครึ่งหลังมินามิโนะเกือบตีเสมอให้ชาวบ้าน เมื่อรับบอลจากกิเยเม่มาริปาน และยิงด้วยซ้ายในเขตโทษ แต่ก็หลุดกรอบเหมือนเดิม ในที่สุดโมนาโกก็ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในนาทีที่ แปดสิบ ยูซุฟโฟฟาน่าโมงต่อให้กับอักเซลดิยาซี่ยิงตุงตะข่าย ช่วงเวลาที่เหลือทำอะไรเพิ่มกันไม่ได้จบเกม เสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต้องไปเล่นนัดที่สองที่ฮอลแลนด์ในสัปดาห์หน้า